ไม่พอใช่ไหม อย่า
น้องปายระวังตกน้ำนะลูก
จ้าเดี๋ยวก็อยู่ โอ้ย เอ้ย
ชิ้นใหญ่
อ่ะโอ้ย
ดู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 แม่ดู ดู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 หายไปเลยหายไปเลย แล้วถ้าแถมนี้ด้วยล่ะ จะได้มาสามฝูง
อาย
ไปดู
โอ้ย
นก ยังโหดต่อไปแล้วกันที่จะปาทั้งขนมปัง
แม่ถือ
เลยปลาสองขนมปังเลยเหรอ แม่ เออ ปลาถ้าปลาสองขนมปังนี่นกหลายฝูงแน่
ไม่รู้ละ
ดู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 
โอ้ยดูน้องดิเอาตุ๊กตาให้ โอ้ย ดาบโอเล
ตรงนี้เลยไม่โดนเหรอ
ตรงนี้
ไม่โอ้ย
เลย
ป้อง
โดนตัวนึงที่กำลังยก โอ้ยโอ้ย
ออกไปไกลๆจากขนมปัง
อ้าว
กระสุน
กระสุน
โอ๊ย กระสุน กระสุนขนมปัง
กระสุน
มันไม่รู้สึกเหรอ
นี่โอ้หนู เอาไปหมดเลย แม่
ดูบ้าไปทางนู้นไม่ได้เลยโอ้แล้วดึงดูดนกฝั่งนู้นได้ แม่นกฝั่งนู้นหมดเลยอะแม่